จำไว้นะ เมื่อคุณอายุมากขึ้น แก่แล้วคุณจะเลิกมานั่งคิดว่า คนอื่นจะมองคุณยังไงมันก็เรื่องของเขา แต่เราอย่าเอามาใส่ใจก็พอ ใช้ชีวิตธรรมดากินให้อิ่ม นอนให้หลับ มีงานให้ทำ มีความสุขกับชีวิตก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็แค่ใช้ชีวิตแบบไหนให้มีความสุขมากกว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่เป็น เขาจะมีคติความคิดอยู่แค่เจ็ดข้อนี้เอง หนึ่ง เลิกใส่ใจกับอะไรที่ไม่จำเป็น ใครจะมองเรายังไง จะวิจารณ์เราแบบไหน เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ เพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมาเสียเวลา และไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมากับชีวิตเลย สอง คิดบวกไว้เสมอ จงคิดบวกไว้ และเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าในความคิดบวกกับทุกเรื่องของเรา และนำความคิดบวกเหล่านั้นมาเชื่อมโยง หาเหตุผลที่ทำให้เราขอบคุณมันกับสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดจากการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง สาม ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตปล่อยผ่านมันออกไปบ้าง อย่ามัวเสียเวลากับสิ่งที่ผ่านมาเลยดีกว่า อย่าจมปลักกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะเมื่อเราแก้อะไรไม่ได้แล้ว แต่เวลาก็ยังต้องเดินต่อไปไม่เคยหยุด และตัวเราเองก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน ทำอนาคตให้ดีที่สุด สี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จงก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าเราจะผิดหวังหรือสูญเสียอะไรสักอย่างไปแล้ว แต่เราก็ยังต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้เสมอ จงมุ่งสู่สิ่งที่ใช่ไปหาสิ่งที่เราชอบ อย่าให้มีอะไรมาหยุดเราได้ เราต้องตั้งมั่นตั้งใจให้ดี ห้า จงทำตามความต้องการตัวเอง ไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่น ถ้าหากว่าตัวเราอยากทำอะไร อยากเป็นแบบไหน หรือแม้แต่อยากไปไหนก็ตาม ก็จงทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และทำมันให้เต็มที่ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี เพราะสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีนั้น มันอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเราก็ได้ หก ทำชีวิตให้มีสีสันอยู่เสมอ ชีวิตคนเราแก่ลงทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจงทำชีวิตของเราให้มีสีสันอยู่เสมอ ให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงเพลง หากิจกรรมอะไรที่น่าสนใจทำ อย่าทำตัวเองให้รู้สึกแย่ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปดีกว่า ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ปล่อยปัญหาและทิ้งความทุกข์ไปบ้าง แล้วคุณจะสนุกกับชีวิตและวันเวลาที่เหลืออยู่ เจ็ด จงมีสุขภาพที่ดี ร่างกายที่แข็งแรง เพราะการมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง คือสิ่งที่สำคัญในยามแก่ชรา จงกินอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลตัวเอง พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ สนใจเรื่องของคนอื่นให้น้อยลง ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น หมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอเป็นประจำ เรียนรู้การดูแลสุขภาพให้ตัวเองให้ดีๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นคนแก่ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและความสุขแล้ว